วันนี้นะคะเรามาดูคอนโดกันค่ะ เป็นคอนโดโคปาคาบาน่าบีชจอมเทียน ซึ่งเป็นคอนโดหน้าหาดจอมเทียนเลย เป็นคอนโดที่มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด 9 ไร่กับ 1 งาน มีทั้งหมด 59 ชั้น แล้วก็จำนวนห้องอยู่ที่ 1,644 ยูนิตค่ะ
อืม
ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็ขายไปค่อนข้างเยอะพอสมควร ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 10%เท่านั้น เนื่องจากว่าด้วยทำเลที่ดีด้วย แล้ว facility ที่หลากหลาย ไม่ว่าคนไทยคนต่างชาติก็จะมาพักกันเยอะเลย แล้วก็มาจับจองกันค่อนข้างเยอะเลยที่นี่
ตอนนี้ในเรื่องทำเลนะครับเราอยู่ในโซนของจอมเทียนอยู่หน้าหาดเลยถือว่าอยู่ในเมืองของพัทยาเลยนะโซนนี้ก็ดังเรื่องพวกตลาดมีอาหารกินเยอะแยะตอนเย็นนี่แบบจะโอเคเลย
ก็คือทำเลใจกลางเมือง แล้วก็ เป็นคอนโดที่ค่อนข้างดังเลย
ใช่ครับแล้วก็เป็นคอนโดที่สูงที่สุดนะตอนนี้ของหาดจอมเทียนที่ติดหาดนะ สูงสุด
อ่ะเราอยากจะพูดถึงส่วนกลางเขาหน่อยเนาะ
อืม
เพราะตอนนี้เรามายืนอยู่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคอนโดแล้วซึ่งเป็นส่วนกลาง ซึ่งตรงเนี้ยจะมีสระว่ายน้ำอยู่2สระ ซึ่งอันนี้จะเป็นสระแรกที่เราเห็นทางด้านหลังนี้ แล้วสระที่2จะอยู่ข้างหน้า beachfront เลย ซึ่งเป็น beach club
ใช่ครับ โอ้ beach club
ใช่ก็ได้ feel แบบเหมือนเราแบบว่ามาเที่ยวทะเลแล้วก็แบบเป็น beach club แล้วก็แบบมีวิวทะเลอยู่ข้างหน้า
อืม
เหมือนเราอยู่โรงแรมรีสอร์ท
holiday ใช่
กึ่งๆ แต่ที่นี่เขาไม่ให้ทำรายวันนะคะ ได้เฉพาะรายเดือนถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นนักลงทุน
ก็ทำให้แบบ เหมาะกับคนอยู่พักอาศัยด้วยแบบไม่มีใครเข้ามารบกวนคนที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วในเรื่องของโซนด้านหน้าเราจะเห็นว่าจะไม่มีทางเข้าแบบสำหรับรถเราจะเห็นเป็นทางเดินเข้าออกสะดวกกับผู้อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าทางเข้าเนี่ยจะอยู่ที่จอมเทียนสาย2ซึ่งเป็นทาง3เลน แล้วก็รถจะไม่เคยติดอะครับ ใช่ถ้าเป็นเข้าตรงหน้าหาดนี่รถจะติดเลยนะ
แล้วก็ทาง แถวด้านหลังโครงการก็จะมีร้านอาหารให้อีกเนาะ
อืมใช่ร้านอาหารตอนทางเข้าเราเห็นนะตะกี้เนี่ยก็ร้านอาหารนี้ก็แบบสวยมากสำหรับผู้อยู่อาศัยในคอนโดนี้
สระว่ายน้ำเขาจะมีอีกทีที่ชั้นที่ 30 40 แล้วก็ 59 ค่ะ ซึ่งเป็นวิวแบบพาโนรามาเห็นวิวเต็มๆเลย แล้วก็จะมียิมกับฟิตเนสอีก แล้วก็ในเรื่องของสวน สวนที่นี่ก็ค่อนข้างสวยงามมากเลย สวนก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน แล้วก็ในส่วนของที่นี่นะคะ เขาก็มีตั้งแต่ 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน แล้วขนาดก็จะเป็นขนาดที่แตกต่างกันไป ราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ 3.7 ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็ณตอนนี้เขาก็แถมเฟอร์นิเจอร์ให้อยู่เนาะ
เป็นแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์ที่ได้มาแถมมาพร้อมซื้อห้อง ก็เฟอร์นิเจอร์ก็โอเคเลยนะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบน
ไปณตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง Facility ของเขา ซึ่ง Facility ที่นี่ก็จะมีหลากหลายเลย นี่เป็นหนึ่งใน Facility ของเขาเป็นสระว่ายน้ำ ซึ่งตรงนี้จะมี2สระเลย ในส่วนของทางเข้าคอนโดก็จะอยู่ทางด้านนี้ ซึ่งเราไปดูล็อบบี้กัน
เข้ามาแล้วครับโซนล็อบบี้ของโครงการนี้ สูงมากนะตอนนี้เหมือนเป็นแบบ double volume ฝั่งนู้นเราก็จะมีคาเฟ่แล้วก็พร้อมที่นั่งเล็กๆฝั่งนี้ก็สามารถติดต่อฝ่ายreception ของที่นี่
ก็เป็น facility ที่หรูหราเลย
ออกโลล่าเห็นเราจะเห็นการตกแต่งเขาแบบใช้ทองให้มันรู้สึก feel แบบเหมือน มีความ elegant เข้ามา
รู้สึกเหมือนล็อบบี้โรงแรมนิดๆด้วยนะ
ใช่ใช่เขาทำเป็นแบบสไตล์ feel holiday อ่ะก็โรงแรมนิดนึงเนาะ
แล้วทีนี้เราไปดู facility อื่นกัน
ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้น 59 ครับ เป็นชั้นสูงสุดของตึก เราจะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำแบบ Infinity Edge พร้อมวิวที่สวยที่สุดในพัทยาจะว่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยมากอ่ะ คือ
วิวแบบพาโนรามาแบบ
ใช่
270 องศา
แล้วเหมือนที่ผมบอกไว้อ่ะคือตึกนี้จะเป็นตึกคอนโดที่สูงที่สุดที่อยู่หน้าหาดจอมเทียนพอเราจะมองออกไปตรงข้างๆคือแบบ ตึกทุกอันมันจะดูเล็กเลยนะคือแบบเราเห็นข้ามทุกตึกเลย
ไม่มีอะไรมาบังเลย
ใช่เราอยู่จุดสูงสุดแล้วไงมันก็ไม่มีอะไรมาบัง
ใช่สูงสุดของจอมเทียนแล้ว
ใช่
ไม่มีตึกไหนสูงไปกว่านี้ในโซนของจอมเทียนแล้วนะคะ คือสุดยอดมากเลย
แล้วก็ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นหาดจอมเทียนแล้วก็ออกไป
โอ
นู่นบางสะเลนาจอมเทียนบางสะเลสัตหีบ
้
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนู้นเราก็จะเห็นอ่าวพัทยาพัทยาเบย์พร้อมพระตำหนักต้องคิดดูดิถ้าเรามองออกไปฝั่งนู้นแล้วก็เราจะเห็นแบบ งานพลุอะไรอย่างงี้ จะสวยขนาดไหน
ใช่
ใช่
แล้วชั้นนี้ก็ยังมี co-working space ซึ่งอยู่อีกฝั่งทางด้านหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปดูกันป่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของ Facility บนชั้น 59 ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบ co-working หรือว่าเป็นที่นั่งเล่นของผู้พักอาศัย ซึ่งบนชั้นนี้ก็จะมีโต๊ะฟุตบอลไว้เล่น เล่นฟุตบอล
ฟุตบอลใช่แล้วก็มีโต๊ะพูล
<laughs> อืม
ตรงสองโต๊ะตรงนี้แล้วก็มี table tennis ฝั่งนี้ แต่คือไม่ใช่ว่าแบบแค่ยืนเล่น table tennis นะเราเล่นไปด้วยแล้วก็ชมวิวแบบที่สวยงามมาก
โอ้โห
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแบบเราเห็นเกาะล้านแบบเต็มๆเลยนะครับ
อืม
ว้าว
แล้วทางด้านนู้นก็จะเป็นแบบที่ออกกำลังกายแบบ cardio ซึ่งก็หันหน้าไปทางจอมเทียน แล้วก็หันหน้าไปทางตรงสัตหีบ ก็ได้วิวแบบทะเลเต็มๆ ไม่มีอะไรบดบังทั้งนั้นเลย
ใช่ครับใช่จะมีพวก balcony แบบรอบๆด้วยมันทำเหมือนแบบเป็นพื้นที่แบบรวมเลยอะเหมาะกับคนมานั่งใช้แบบใช้งานตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยจะมีลิฟต์สองฝั่งซึ่งตะกี้นี้ที่เราไปกันก็อยู่ฝั่งนี้เนาะแต่ส่วนฝั่งข้างหลังตรงนั้นก็จะมีลิฟต์เหมือนกัน
ทีนี้เราก็ไปดู facility ชั้นอื่นกัน ค่ะ
ส่วนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นบนชั้น 40 แล้ว ซึ่งก็จะเป็นโซนกลางอีกที่หนึ่ง ฝั่งนี้เราจะเห็นเป็นแบบสวนพร้อมที่นั่งเล่นแล้วก็พร้อมที่อาบแดดฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวในร่ม ซึ่งวิวสวยมาก
ใช่ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำหันไปทางพัทยาเบย์
ใช่ครับ ก็จะสวยงามมาก
ทีนี้เราไปดู facilities ชั้นอื่นกันป่ะ และนี่ก็คือห้องขนาด2ห้องนอนที่คอนโดโคปาคาบาน่า เราเข้ามาดูข้างในกัน
อย่างแรกฝั่งนี้เราก็จะเจอห้องน้ำรวมครับ
ก็คือมี2ประตู
ใช่ครับ
ห้องน้ำก็จะแต่งสไตล์แบบขาวขอบทอง เนาะแล้วก็จะดูแบบ luxury หน่อย
ใช่
มาดูห้องนอนก่อนมา
มา
ห้องนอนแรกของเรา เพราะว่าห้องนี้เป็นขนาดอย่างที่ว่าเป็นขนาด2ห้องนอน ขนาดของ2ห้องนอนนี้จะอยู่ที่64ตารางเมตร ราคาอยู่ที่13ล้านบาท ซึ่งมีวิวทะเลสวยเลย นี่เป็นขนาด1ห้องนอน ห้องนอนแรกของเรา
ห้องนอน extra ใหญ่เหมือนกันนะครับพื้นที่ก็พอ เตียงก็ใหญ่เหมือนกันแล้วก็มี balcony ใหญ่ด้วยที่สำคัญฝั่งนี้เราไม่ได้เห็นวิวแบบไปฝั่งทะเลโดยตรงแต่เราจะเห็นวิวแบบไปหาดของจอมเทียน ซึ่งเป็นส่วนตัวผมชอบวิวแบบนี้มากกว่านะเพราะว่ากลางคืน เราไม่มีไฟข้างนอกอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราหันออกไปทางทะเลแล้วก็ เห็นแต่ความมืดแต่ถ้าเราเห็นวิวเมืองด้วยเวลามืดนี่จะสวยมากเราจะเห็นแสง โผล่ขึ้นมาแล้วก็เห็นรถขับผ่านอะไรอย่างเงี้ย จะดีมากอันนี้แนะนำ
อันนี้ก็เป็นประตูเข้าห้องน้ำห้องเมื่อกี้
อ๋อก็เข้าได้สองฝั่งเลยใช่ไหมครับห้องน้ำฝั่งนี้อ๋อ
ใช่แล้ว เข้าได้สองฝั่งเลย แล้วก็มาถัดมาตรงนี้
ถึงห้องนั่งเล่นแล้ว
ใช่เป็น living area แล้วก็เป็นครัว ครัวก็จะมีลักษณะเป็นครัว แม่เหล็กไฟฟ้าของเมกให้ แล้วก็มี built-in microwave ด้วย
อืมก็ครบนะ
ครัวยุโรปเนาะ
ที่ดูดควันด้วยตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ เครื่องซักผ้า
อืม
ก็ทางโครงการเขาอาจจะไม่ได้มีมาให้ แต่พวกเราแถมให้ค่ะ
<laughs> นี่ก็ตู้เย็นใส่ตู้เย็นได้ใหญ่กว่านี้ได้นะ แต่นี่ก็ใหญ่พอเพราะว่าก็คอนโดสองห้องนอน
แล้วก็โต๊ะที่นั่งสำหรับ4ที่ แล้วก็มาพร้อมกับ living area ที่มีวิวแบบ
ที่สวยงามมาก
sea view แบบเต็มๆเลย ocean view
อืมอันนี้จะสวยตอนเย็นเวลาพระอาทิตย์ตกนะฉันพาดูบัลคอนี่หน่อย
ระเบียงขนาดใหญ่มากมาก
เสียงดังนิดนึงนะครับ <laughs> อันนี้คือไฮไลท์เลยผมว่า เพราะว่าเรามีจากุซี่ ตรงนี้ก็สามารถนั่งชมวิวได้ตอนเย็น หรือกลางวันก็ได้เพราะว่าเราก็มีหลังคาตรงนี้ด้วย แดดไม่ร้อนเลย แล้วก็เราได้ยินเสียงเพลงจากไอ้
โห
beach club ข้างหน้าด้วย feel ดีมากเลยแล้วก็เราเห็นตั้งแต่ฝั่งนู้นเห็นเกาะล้านแล้วก็เราเห็นฝั่งนู้นก็สัตหีบ กับบางสะเล เห็นออกไปไกลมาก
วิวเขาดีมากๆเลย
ต้องมาลองเห็นเองนะครับนี่แบบสุดยอดมาก
ข้างนอกอาจจะมีเสียงดังวุ่นวายหน่อย แต่พอเราปิดประตูนี้ก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยคือการเสียงโอเค
แล้วก็ห้องนอนที่2อยู่ฝั่งนี้
อันนี้ห้องนอนใหญ่นะ
นี่ อ๋อระเบียงคือเข้าได้2ทางจากฝั่ง living area แล้วก็จากฝั่งห้องนอนที่ 2
ใช่ครับ ใช่ก็เดินออกจากห้องนอนนี้มาลงจากุซี่ได้เลย
ห้องนี้ก็จะต่างจากห้องนอนแรกก็คือห้องนู้นเป็นเตียง queen size แต่ห้องนี้จะเป็นเตียง king size
ครับผม
มาให้ แล้วก็มีห้องน้ำให้ในตัว ก็จะแต่งเหมือนกันเลยเป็นห้องน้ำแบบสีขาวตัดขอบทอง
ห้องน้ำอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็โอเค
ก็ห้องสองห้องนอนแล้วก็ ดูกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป สรุปกัน แล้วทีนี้เราก็ได้ดูกันครบหมดแล้วโคปาคาบาน่าบีชจอมเทียน เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่อาศัยแล้วก็น่าลงทุนด้วยเช่นกัน
ใช่ครับก็น่าลงทุนเพราะว่า location เป็นทำเลทองเลยก็ว่าได้โซนนี้เพราะว่าเราก็อยู่แบบในโซนที่ busy ของจอมเทียนแล้วก็อยู่ใกล้เมืองมากเราขับรถไปแป๊บเดียวเนี่ยเราถึงเขาพระตำหนักแล้วขับไปนิดเดียวเราถึง Walking Street กับบาลีไฮแล้ว ก็
แล้วก็ในโซนจอมเทียนก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะมีทั้งโรงแรมดังๆ ร้านอาหารดังๆ คือ prime location เลย
หลังจากโควิดเนี่ยจริงๆโซนจอมเทียนนี่มันเป็นแบบโซนที่นิยมมาก ทั้งนักท่องเที่ยวคนมาจากกรุงเทพ แล้วก็คนพักอยู่อาศัยด้วย
คือเราสามารถทำกิจกรรมทางน้ำแค่เดินข้ามไปหน้าหาดอะเราแค่เดินข้ามถนนไปก็สามารถทำกิจกรรมทางน้ำไม่ว่าจะเป็น
อืม
windsurf เจ็ตสกีหรือถ้าเราไม่ได้อยากจะเล่นน้ำทะเลเราก็มี facility ที่ค่อนข้างครบมากๆเลย
มีในโครงการเลยใช่
ในตัวคอนโด
ตรงข้างหน้าเนี่ยตรงหาดเขาจะมีแข่งขันพวกเจ็ตสกี แล้วคนเขาแบบจะเรียงกันแบบเต็มเต็มหาดเลยมาชมเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกแข่งขันของแบบ international อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นระดับโลกเลยก็ว่าได้ที่มาแข่งเจ็ตสกีก็มี่กิจกรรมทางน้ำต่างๆกีฬาทางน้ำต่างๆที่มา
ใช่ ใช ใช่บีชฟุตบอลมาแข่งวอลเลย์บอลมาแข่งเขาก็จะจัดตรงหน้าหาดตรงนี้เลยครับก็คือจะมีอะไรเกิดขึ้นทั้งปี
ใช่ ใช่
ใช่
อีเวนต์ต่างๆนานาก็แถวนี้ก็จะค่อนข้างเยอะเลย
จะไม่เบื่อ
ไม่น่าเบื่อละค่ะอยู่แถวนี้
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็อีกทั้งยังมี facility ที่ค่อนข้างจัดเต็ม จะสังเกตได้ว่า facility ที่นี่คนใช้แบบเยอะมากๆเลย เหมือนเป็นโรงแรมจริงๆ หรือรีสอร์ทเลยนะ คือเราอยู่ในนี้เราไม่เบื่อเลย
ครับผม
ทีนี้เราก็ได้เกริ่นกันไปครบหมดแล้ว ก็ยังไงก็เช่นเคยค่ะ เราก็อยากจะขอให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วย แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน episode ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครสนใจโครงการนี้หรือโครงการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด แล้วก็จะทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อของพวกเรา สามารถดูข้อมูลใน description ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย